รองศาสตราจารย์ดรเบญจวรรณธรรมธนารักษ์ค่ะ จากภาควิชาเทคโนโลยีอุตสาหกรรมเกษตร อาหารและสิ่งแวดล้อม คณะวิทยาศาสตร์ประยุกต์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือค่ะ วันนี้เราก็จะมีผลิตภัณฑ์ที่เป็นงานวิจัยนะคะ ชื่อว่าแมงกะพรุนกรอบค่ะ ก็วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทางวชนะคะ ที่ให้เราได้มีโอกาสมาร่วมในมหกรรมวิจัย 65 ค่ะ ของทางด้านสำนักงานการวิจัยแห่งชาติค่ะ ค่ะ ในส่วนของแมงกะพรุนนะคะ แมงกะพรุนเนี่ยเป็นแพลงก์ตอนสัตว์ค่ะ ที่สามารถรับประทานได้ในตัวของเขาเนี่ยจะมีน้ำประมาณ 95% วันนี้เรานำเอาเทคโนโลยีที่เรียกว่า freeze dry ค่ะทำให้น้ำที่อยู่ในตัวแมงกะพรุนเนี่ยค่ะ มันระเหยออกไปเนาะแล้วก็สิ่งที่เราจะได้ก็คือเราจะได้โปรตีนที่ยังคงอยู่ ซึ่งโปรตีนที่อยู่ในแมงกะพรุนก็คือโปรตีนคอลลาเจนค่ะ ดังนั้นวันนี้ที่เรารับประทานเนี่ยเราจะได้โปรตีนจากอาหารที่อยู่ในซองนี้ก็คือเป็นแมงกะพรุน100%ค่ะ เมื่อเวลาเราเคี้ยวก่อนที่เราจะกลืนเนี่ยเราจะได้ feeling ของความเป็นเจลลี่นิดนึง ซึ่งอันนั้นแหละค่ะก็จะเป็น signature ของตัวแมงกะพรุน แมงกะพรุนเนี่ยค่ะมีการรับประทานมานานมากกว่า 1,000 ปี คนเอเชียเราเนี่ยค่ะก็จะเป็นคนญี่ปุ่นนะคนจีน คนเกาหลีใต้ คนฮ่องกง สิงคโปร์เนี่ยรู้จักแมงกะพรุนเป็นอย่างดี จริงๆ บ้านเราก็มีการทานแมงกะพรุนนะคะ แต่ว่าเราจะทานเป็นแบบอาจจะไปอยู่ในสุกี้นิดนึง อาจจะไปอยู่ในเป็นในเหลาในภัตตาคารก็จะเป็นแมงกะพรุนน้ำมันงา หรืออาจจะมายำซึ่งหรือตอนนี้ก็จะนิยมเป็นหมูกระทะนะคะ อันนั้นก็เป็นแมงกะพรุนเหมือนกันเป็นสายพันธุ์เดียวกันสายพันธุ์ที่เรานำมาใช้บริโภคได้เนี่ยก็จะมี2สายพันธุ์ก็คือลอดช่องกับหนัง ส่วนใหญ่วันนี้ที่เราจับได้ในทะเลไทยอะค่ะก็จะเป็นแมงกะพรุนสายพันธุ์ลอดช่องค่ะ ก็ในตัวแมงกะพรุนเนี่ยก็จะมีประโยชน์อย่างที่นำเรียนเนาะก็จะเป็นคอลลาเจนซึ่งวันนี้ค่ะเรานำมาแปรรูปในลักษณะที่เป็นอาหาร เราอยากให้ทุกท่านได้ทานอาหารที่เป็นโปรตีน แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นโปรตีนคอลลาเจนผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยค่ะมีค่าดัชนีน้ำตาลต่ำใน1ซองเนี่ยเราทำมาจากแมงกะพรุนประมาณ150 กรัม แคลอรี่ก็ประมาณแค่60 แคลอรี่ เกลือก็แค่85 มิลลิกรัมนะคะผลิตภัณฑ์ของเราเป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้รับรางวัลนวัตกรรมค่ะทั้งไทยและต่างประเทศ เราได้รับรางวัลในประเทศเราได้รับถ้วยพระราชทานของกรมพระกนิษฐาธิราชเจ้า สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา จากงาน KMUTT Award ในปี 2023 ค่ะ แล้วเราก็ไปออกงานแฟร์ที่ประเทศจีนที่เมืองเซินเจิ้นเป็นเซียวเซินเจิ้นเราก็ได้รับรางวัล Innovative Product แล้วก็เมื่อเมษาที่ผ่านมาเราก็ได้รับรางวัลเหรียญทองแดงจากงานที่เจนีวาค่ะ แล้วก็ได้รับรางวัล Special Prize Special Award จากที่ King Khalid University ค่ะ
บอกช่องทางในการติดต่อในการสามารถซื้อแมงกะพรุน
ค่ะ
ได้เลยครับ
วันนี้เรามีจัดจำหน่ายอยู่ที่ Lemon Farm นะคะ มีที่ Organic Brew มีที่ Tomato Shop มีที่ Fisherman Shop ที่กรมประมงใกล้ๆนี้ แล้วก็มีที่ Home Bakery ค่ะ แล้วก็วันนี้สามารถเข้าไปติดตามได้ที่เฟซ Facebook ของ Supper Sea นะคะ SUPPERSEA ค่ะ แล้วก็วันนี้เราก็มีบูธนะคะ ที่ A22 ค่ะ ไปชิมไปชมได้ค่ะ
หนึ่งซองมันจะประกอบด้วยแมงกะพรุน
ประมาณ 2ร่ม
ปริมาณสองโลก
ประมาณ2ร่มใน1ซองเนี่ยจะมีคอลลาเจนประมาณ 1,600 มิลลิกรัมค่ะ วันนี้เนี่ยเราอาจจะเคยทานคอลลาเจนที่เป็นผงเนาะเวลาที่เราตักละลายในน้ำเนี่ยก็ทานเข้าไปสักพักหนึ่งมันก็จะหมดละแต่ถ้าเราทานเป็นแมงกะพรุนเนี่ยมันจะทำให้เราอยู่ท้องเพราะว่าตัวแมงกะพรุนเนี่ยค่ะมันจะพอเราทานเข้าไปมันจะไปด้วยความที่มันแห้งก็จะไปผสมกับน้ำย่อยเปปซินในร่างกายของเราค่อยๆดูดน้ำแล้วก็ค่อยๆย่อยมันก็เลยจะทำให้เป็นอาหารที่เราทานแล้วรองท้องอยู่ท้องได้ขณะเดียวกันร่างกายก็จะได้คอลลาเจนโดยตรงจากตัวนี้ค่ะ
ท้ายของโปรโมชั่นงาน วช. 65 ปี
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเรามีพิเศษเลยก็คือว่า1ซองเนี่ยเราขาย100 บาทนะคะถ้าซื้อ3จำนวน300 บาทเราก็จะมีตุ๊กตาตัวน่ารักน่ารักแถมให้นะคะก็เราสามารถที่จะซื้ออันนี้1ซองหรือว่าเป็นรสชาติใหม่ที่เรากำลังทำก็ได้อีก3รสชาตินะคะก็อาจจะเป็น4รสชาติรวมกัน300 บาทได้ตัวนี้1ซอง1ตัวเราก็อันนี้อยากจะขอ แนะนำนิดนึงตัวนี้เราทำมาเป็นกิมมิคให้กับทุกท่านนะคะเพราะว่าเราไปช่วยทางด้านผู้ประกอบการ SME เนาะวันนี้เขาทำผลิตเสื้อผ้าเด็กแล้วก็จะมีเศษผ้าเหลือก็จะเป็นตามนโยบายของ สิ่งแวดล้อมนะวันนี้เรา upcycling ก็คือว่าเราเอาเศษผ้าเก่าของเขาอะค่ะมาตัดเป็นให้เป็นตุ๊กตาเนาะก็จะสามารถเอาไปแขวนก็น่ารักดีเนาะแล้วก็ทำให้เขาก็จะมีรายได้มากขึ้นนะคะ ก็เลยจะมาเป็นกิมมิคที่แถมให้กับทุกท่านค่ะ